การพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล หรือกีฬาเพศอื่นๆ ปัจจัยสำคัญหรือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือเงิน เราได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลเพียงบางส่วน แต่ก็ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์คือหัวใจหลัก ในการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ สโมสร หรือในระดับสมัครเล่น การที่ เรามีสปอนเซอร์ที่ดี หมายความว่าเราก็มี เงินเพียงพอที่จะใช้พัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล บริษัทไดกิน ได้ก้าวเข้ามาเป็นสปอนเซอร์1ราย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความ ยากลำบากของทุกคน วงการธุรกิจหรือธุรกิจทุกประเภทก็ได้รับผลกระทบ นับว่าบริษัทไดกินมี คุณูปการกับวงการกีฬาฟุตบอล ถึงแม้จะเป็นช่วงแห่งความยากลำบาก บริษัทไดกินมองเห็นเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล ผม ในนามของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ แฟนบอลชาวไทย คนไทยทั้งประเทศต้องขอขอบคุณบริษัทไดกิน ไว้ณที่นี้ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับนั้น จะนำไปสู่การ วางรากฐาน การพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ในนามของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และบริษัทไดกินขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทย พี่น้องประชาชนคนไทย ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งจะทำหน้าที่ตัวแทนของคนไทยทั้งชาติในการแข่งขันที่ประเทศ UAE แรงใจกำลังใจที่มาจากผู้สนับสนุนสปอนเซอร์แฟนบอลชาวไทย จะเป็น กำลังผลักดันให้ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถสร้างผลงานที่ดี และสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยทั้งชาติ